เงียบซะที่รักนี้ฉันรักเธอ เพราะที่เธอน่ายึดขี้เวียนบนความฝันบางฝันยังไม่ได้เจอ วงจรบีบคั้นเราต้องบุกฝ่า ด้วยมือและกายของเธอแล้วก็ฉัน ไม่มีผู้ใดจะกล้าต้านทานใต้แดนโลกันใครได้เจอรักจะมีพลังซื้อทุกอย่างโอ้คนดีมีเพียงเราเท่านั้น จะลุยประจันเรื่องบาคัง ไม่มีภัยร้ายได้ฟาดฟันจะยิงเคียงข้างนางฟ้าตกสวรรค์ในอเวจีเมื่อเรามีรักอะไรก็ง่ายนะคนดี
ฉันซึ้งใจที่เธอพูดมา แต่พวกเราต้องการเพื่อนคืนพร้อมหน้า
เรานั้นทำได้
มีแต่เธอเป็นหลักเติมรักในหัวใจ แต่ยังมืดมนไม่เห็นหนทางใด ไม่มีใครกับสงครามตั้งหน้า ไม่อาจติดต่อใครได้เลยอีกนะ
เงียบซะที่รักนี้ฉันรักเธอ เธอลืมสีหน้าเรานั่นคือใครเมื่อในเฮลตะวันดับและมืดเบลอยังเจอกับแสงดาวที่เชิดฉายสอง
สองคนสองใจของไปเธอกับฉัน วิญญาณล้อมรวมไม่แพ้ไม่เพ้อว้าวใต้แดนโลกัน ใครได้เจอรักจะมีพลังสู้ทุกอย่างโอ้คนดีมีเพียงเราเท่านั้น จะลุยประจันเรื่องบาคัง ไม่มีภัยร้ายได้ฟาดฟันจะยิงเคียงข้างนางฟ้าตกสวรรค์ในอเวจีเมื่อเรามีรัก อะไรก็ง่ายนะคนดี
แดนโลกันใครได้เจอรักจะมีพลังสู้ทุกอย่างโอ้คนดีมีเพียงเราเท่านั้น จะลุยประจันเรื่องว่ากัน
ไม่มีภัยร้ายได้ฟาดฟันจะยิงเคียงข้างนางฟ้าตกสวรรค์ในอเวจีเมื่อเรามีรักอะไรก็ง่ายนะคนดี